สวัสดีค่ะ เรายังมากันที่ครีมกันแดดอยู่เลยค่ะ ชอบมากปลื้ม แพรจะลองแตะดูให้นิดนึงนะคะ นิดเดียวพอค่ะ คือกระปุกหนึ่งเนี่ย3 เดือนก็ไม่หมดหรอกค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มไปถึงไหนเนี่ย คุ้มเกินคุ้มเลยแหละค่ะเนี่ย ค่ะ เนี่ย เนื้อจะเนียนมาก เวลาเพื่อนๆจะออกงานนะคะ เพื่อนๆจะแต่งงานจะออกงานเพื่อนๆทาทั้งตัวเลยนะคะ คุ้มมากเลยค่ะ ทาทั้งตัวเลย ทาทุกวันทุกวันทุกวันเลยค่ะ1 สัปดาห์เนี่ยใสมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะ ต่อให้เข้าคอร์สเจ้าสาวก็เถอะ ก็ไข่คุณโอบไข่มุกไว้ทั้งตัวนะคุณคิดดูสิคะ แล้วเวลาเพื่อนๆจะออกเดทน่ะ เพื่อนๆทาทั้งหมดเลยค่ะ หน้าแตะให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แถวเนี้ยค่ะ ทาให้หมดเลย คอ ไม่ต้องเสียดายค่ะเพื่อนๆ มันไม่ได้แพงขนาดนั้น ถ้าเราไปซื้อแบรนด์อื่นเป็นหมื่น เนี่ยค่ะ ทาแขนทาให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทาขาทาทั้งตัวเลยค่ะ จะได้แบบขาวสวยใสทั้งตัวด้วยไข่มุก พูดแล้วก็แบบว่าตื่นเต้นเนาะอะไรเงี้ย แต่แพรใช้แล้วมันดีจริงๆนะคะ มันเนียนจริงๆแล้วนะ แพรใช้ฟิลเตอร์ก็จริงนะคะเพื่อนๆ แต่บางครั้งฟิลเตอร์ก็ทำให้แพรแบบมีหนวดขาววอกตรงนั้นลอยตรงนี้เด่นตรงนู้น อะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แสงไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราแบบมีปัญหาในการที่จะเข้ามาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ดีมากเลย แล้วพอฉีดสเปรย์น้ำแร่เข้าไปหน้าก็จะเงามากเลย แต่ระหว่างวันอ่ะ ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องแบบเฮ้ยต้องตบแป้งอ่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แป้งหายแป้งอะไร ไม่ต้องแล้วค่ะเพื่อนๆคะ ไม่ต้องตบแป้งแล้วค่ะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ระหว่างวันก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่เอาแค่นั้นค่ะ ไม่มีปัญหา แล้วเพื่อนๆก็จะสวยใสสไตล์เกาหลีได้อย่างแท้จริง แต่มันสวยมันใสจริงๆนะ ทำยังไงดีอะมันสวยมันใสจริงๆนะ เอายังไงดีเนี่ย แพรไม่ได้มีแบบเยอะมากขนาดนั้นหรอกค่ะ แพรมีสำหรับเพื่อนๆกลุ่มด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวแพรจะส่งไลน์ให้เพื่อนๆดูว่า โอเคนะ ถ้าสนใจก็คือสั่ง แต่วันนี้ก็ไปหลายชุดแล้วล่ะ ก็ยังชอบอยู่ดีอ่ะ ดูทีไรก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบว่ามันน่าใช้มากเลยอ่ะ เมื่อก่อนแพรจะใช้ไข่มุกเหมือนกัน แพรจะใช้อยู่อีกแบรนด์หนึ่ง มันเป็นไข่มุกอีกแบรนด์หนึ่ง อันนั้นคือกระปุกก็นิดนึงเนาะ1,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็เสียดายเนาะ ก็ใช้แต่หน้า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  ก็ขาวแต่หน้านี้แหละค่ะ นานๆทีจะลงมาที่คอทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามัน1,000 กว่าบาทเนาะ เราก็ save นิดนึง แต่เนี้ยมันไม่ถึงนะคะ คุณเพื่อนๆ แล้วมันได้เยอะกว่ามากเลย แล้วแบบ คือเรารู้ที่มาที่ไปอ่ะ เราก็ใช้แบบว่าเต็มที่เลย เราก็ใช้แบบ